สวัสดีครับ อยู่กับผม DOCGEDOG นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Apex Legends นะครับ กับตัวละครที่มีชื่อว่า Lifeline นั่นเองนะครับผม จะมาดู skill ของเขากันนะครับ Passive นะครับ มีชื่อว่า Combat Medic นะครับ โดยที่เวลาที่เพื่อนน็อกนะครับ แล้วจะ Lifeline เข้าไป ช่วยหรือเข้าไปทำให้พยุงเพื่อนขึ้นมานะครับ จะมีโล่ออกมาตั้งกั้นไว้นะครับผม แล้วก็ Passive อีก Passive หนึ่งก็คือ ทุกครั้งที่เขา heal นะครับ จะ heal เร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกติใช้เวลา สี่ เอ่อ ห้า วินาทีนะครับ ตัวอื่น แต่ Lifeline นะครับ ใช้แค่ สี่ วินาทีในการ heal นะครับผม ส่วน skill Q นะครับผม หรือ skill Tactical นะครับ ชื่อว่า Dog Kill Drone นั่นเองนะครับ โดยจะส่งโดรนออกมานะครับ เพื่อ heal เพื่อนร่วมทีมหรือตัวเราเองนั่นเองนะครับผม แล้วก็ Ultimate นะครับ หรือ skill Z ที่ผม กดใช้ประจำนั่นเองก็คือ Care Package นั่นเองครับ โดยการเรียก Airdrop ออกมานะครับ แล้วซึ่งข้างในจะเป็นพวกเกราะ แล้วก็กล้องสีทองสุ่มกันไปนะครับผม โอเคครับ
Death stalks the ignorant. Intelligence will guide us to survival.
พิษ
Time to put some lead down range.
Introducing your champion.
Today's victory is already written.
อ่า
I say we land here.
Very well.
ลงไปมีปืนพอกูขอแล้วแหละไอ้เหี้ย อะไรโด
Prepare for certain death.
มีตี้ลงกับเราปะ เยอะอยู่ นะ
Let's explore this way.
ไม่ลงด้วยกันจริงอ่ะ
Placing an independent barrier.
อยู่กู
Firing.
Attention.
Oscar Mike, I'm spotted. First blood. I bet she's always go first. Check your sectors. Another squad is incoming.
Placing gas trap.
เดี๋ยวตะ
Reloading. Placing gas trap.
โอ้
I still see everything.
ปืนแม่งเป็นหายแม่งเยอะจิ๊บ
Round one. Beginning ring countdown.
มาอีกแล้วไม่ อยู่รอดได้ไงวะ
That ring's far.
มีตัวแก๊สนะระวังนะ มีเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยยืนอยู่เนี่ย ไม่เก็บเขาอ่ะ
Don't worry, I got a squad mate's banner.
เนี่ยหมาชอบทิ้งเพื่อนอ่ะเล่นคนเดียวก็ได้มั้ง
เออนึงโอ้โหไอ้เหี้ยมึงแค่กูจะไปเก็บกูจะโดนไม่โดนยิงเหรอวะ
ขวามือ
New kill leader appointed.
ไอ้บ้านที่นั่นนะมีนะเขาดู
I picked up a teammate's banner.
ขวามือขวามือขวามือ
ตัวนี้เนี่ยแหละที่มันยิงกูเพื่อน
เอ้า เว้ย
เอาสูตรเขาสูตรเขา
ติดติด โอ้สุดว่ะ
Taking fire.
แม่งเอ้ย
คือมึง สุดวัยรุ่นแล้ว
อย่างลุ้นอ่ะ
Just giving my shields a recharge. Rings far.
หยุดดู
อื ม เอาเรื่องว่ะ
The kill leader has been eliminated.
แม่ งโคตรเท่
No rump with me.
โหดว่ะ
Only forty-five. Rings far.
ของจริงว่ะเขาคนเนี้ย
Recharging my shields.
วันแท็บจัดจดเมื่อกี้
Patch me up, though. Recharging my shields.
เล่นคนเดียวไหมหมาเอาไหม
Patch me up, though.
แล้วเขา จะตาเดินเล่นอย่างเงี้ย
Patching myself up a bit.
เดินเดินเดิน
โหดเกิน
Recharging my shields.
Time to rock, rock, and rock.
ปืนก็ไม่มี
ยิงไปเก็บเลยศพเยอะแยะ
หมายิงกันบ้านไหนวะเมื่อกี้เนี่ย
คือมึงยิงได้ไงวะ
Might be something good this way.
บนหลังคาน่ะ
Death box over there.
เออตอนที่มึงยิงลอดรูเข้าไปอะ โคตรเท่
เอ่ออยู่ไหนวะเนี่ย มีอาร์ สามสอง
R three oh one here.
ห้าสามศูนย์หนึ่ง
เออเออสามศูนย์หนึ่ง
New kill leader appointed.
เฮีย
New kill leader, as out form.
ไม่ ปืนอ่ะไม่มีกล่อง ห่วยห่วย
Attention. Delivering care package.
นี่มี
R three oh one here.
อา ร์ ที เอล
Care package touching
มี
วัน
down.
แล้วมีแล้วมีปืน แล้ว
They usually carry rare platforms.
จะได้ Peacekeeper
Peacekeeper here.
โอ้โห ได้อย่างนี้สิครับ
นี่ไปเก็บน้ำวงบีบ ไป อืมวงมาแล้วตะ ขึ้นมาเร็ว
กูขึ้นอยู่
อืม
step เดิมเลย step เดิมเลย
วิ่งวิ่งมานี่เลยวิ่งมานี่เลย
There's a jump tower over there.
โอเคครับ
พี่หนุ่มโทรมาทำไม
ดึดึงดึดึง
อืม ได้ได้ได้ อ๋อ มีใครจะมีเอาใครมีอันนี้ยังวะไอ้ท้ายคันนี้
Enemy over there.
ไม่ได้
Firing.
เฮ้ย
เขาม่วง
เจอแล้ว กล่องม่วงสองตัวโอ้ my god
Just giving my shields a recharge.
มาแล้ว
อุ๊ย
Come on, say hello.
ตายอย่าพึ่งนะ ตายอย่าพึ่งนะ
My shields are recharged.
หนีแก๊สเพื่อนไอ้เหี้ย กูหนีแก๊สไอ้ที่
We have lost one. Gas trap deployed. Taking fire.
โอ้โหยิงไม่โดนเลยแม่
Reloading.
ดูด็อกเลย
I'm spotted. Take the fire.
ไม่ได้หรอกไม่รอดหรอกเยอะจัดอะ
ดูด็อกดูด็อกโอ้โห
อ้อ
นี่
ไม่เยอะมากเลยอะแล้วเขาไม่เห็นมันอยู่ตรงไหนมาก ทั้งสโมกตะทั้งสโมกตัวเอง
ควันมึงหนืดกับเพื่อนด้วย
ที่หกที่หก ทำไมทำไม